ตอนนี้เราสองไม่ไม่แต่แด่ไม่แต่แด่ไม่แต่แด่ทำไมต้องตีกันล่ะ
แต่แด อ้าวไม่แต่แด อ้าว
อ่ะตีกันตั้งแต่วันละอ่ะตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่
อ่าตั้งแต่ เดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์
เดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์วันนี้เราสองคนจะมากินปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาในราคาเพียงแค่
เกาหลี สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ราคานี้รวมเครื่องดื่มรวมไอศครีมแล้ว เราจะไปกินกันที่ร้าน
เดอะอันยองบาร์บีคิว
The อันยอง The อันยองฮาเซโย
อะไรเยอะ
ไม่ใช่
บาบาคอแตก
ไปไปกินกันดีกว่า และนี่คือร้าน The อันยองบาร์บีคิวบุฟเฟ่บุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลา ในราคาเน็ตๆเพียงแค่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนเมนูก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็รายละเอียดของร้านอยู่ในแคปชั่นแล้วจ้าไปส่องกันได้ ส่วนนี้ก็บรรยากาศภายในร้านโปร่งโล่งดีนะ มีความเป็นเกาหลีแบบเบาๆ อ่า มานั่งในร้านแล้ว อันนี้ก็ เป็นเมนูที่สั่งกับพนักงาน ทุกเมนูที่อยู่บนนี้ก็คือสั่งกับพนักงาน นอกนั้นก็คือสามารถไปตักได้เอง เมนูเขาก็จะมีเนี่ยแหละ สันคอหมู เนี่ยสันคอหมักต่างๆ เราก็สามารถสั่งพนักงานได้ ส่วนนี้เป็นของกินเล่นต่างๆ นี่ อันนี้ก็คือราคาอย่างเมื่อกี้ที่เราบอกแหละว่า รวมเครื่องดื่ม รวมไอศครีมแล้วมันก็จะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท นะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไป ตักอาหารกัน อันนี้เราก็ตักน้ำจิ้ม ซีฟู้ดขาดไม่ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ โคชูจัง แล้วหนูก็เอาอันนี้ค่ะ ซัมจัง อ่ะ อันนี้ก็พวกกิมจิเครื่องเคียงเนาะ ตามเคยเราก็ต้อง กิมจิค่ะ ก็เอานี้ด้วย
ของโปรด
ของโปรดค่ะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ใช่ เฮ้ย ขอใช้เท้าดองด้วยใช่
นี่เหรอ
สองชิ้นพอค่ะ นั่นแหละค่ะ พอแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นของที่ ตักมีคิมบับ แบบเผ็ด แบบเผ็ดกับไม่เผ็ด ไอเดียมันคือข้าวปั้นน่ะแหละ จูม็อกบับอะเนาะกิมจิจอนแพนเค้กกิมจิเอ้าข้าวโพดคลุกผงกระเทียม
เออ
แล้วก็มันมันเหมือนกับมันฝรั่ง
อันนี้เหมือนเฟรนช์ฟราย
เออ แต่ว่ามันเป็นแบบผัดนะ มันไม่ได้เป็นแบบทอดไก่ทอดโคจูจัง
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่ ไก่ทอดเกาหลีอะบอนชอนอารมณ์ประมาณเนี่ยกระเจี๊ยบปะไม่ใช่ว่ะวุ้นเส้นห่อสาหร่าย
กระเจี๊ยบไอ้บ้าเอ้ย
แล้วก็ไก่ทอดกรอบเกาหลี เออ ตักได้ตักได้นี่อะไรอ่ะ
อ๋อนี่มีเฟรนช์ฟราย
กุนมันดู กุนมันดู กวนมึนโฮ กับมันฝรั่งทอด เฮ้ย อ่านภาษาเกาหลียากยากอ่ะ อ่านภาษาไทยนั่นแหละดีแล้ว
คำจาทวิคิม อันนี้อะไรต๊อกบกกี
นี่อะไรอ่ะตอกโบกีตอกโบกี มันก็คือแป้งอ่ะทำไมชอบกินกัน เรายอมแพ้เลยเนี่ยหมูผักซอสโคจูจังอืมอันนี้ ผัดวุ้นเส้นเกาหลีค่ะเฮ้ยมันเหมือนเส้นบุกป่ะเนาะนะนี่ก็มีข้าว ข้าวสวยธรรมดา ก็อันนี้เป็นข้าวผัดกิมจิอันนี้เป็นข้าวผัดปกติธรรมดาข้าวผัดเรานี่แหละ แล้วก็มีซุปให้ด้วยนะ มีซุปเต้าเจี้ยว ซุปกิมจินะแล้วก็ซุปสาหร่าย เดี๋ยวเราจะตักซุปสาหร่ายกันนี่ก็ตู้ผัก เอาผักกาดว่ามันก็มีผักหลายอย่างนะไว้ห่อ อันนี้คือใบอะไรนะ ลืมชื่อจำไม่ได้ ใครจำได้เม้นมาบอกที ผักก็จะประมาณนี้
เออเก็บทองดีกว่า
ข้างล่างก็จะเป็นพวกผลไม้ อันนี้เป็นโซนไอติมค่ะ มะนาว สตรอเบอรี่ นม cookie and cream rainbow วานิลา ชาเขียว ชาไทย ช็อกโกแลต แล้วก็กาแฟ นะคะน้ำอ๋อ นี่ดีกว่า อัญชัน honey lemon พี่ปากินอะไร
กินน้ำเปล่า
โอ้โห บุฟเฟ่ต์กินน้ำเปล่า น้ำอัดลมก็มีนะ ขออนุญาตนะคะนี่เป็นของลูกค้านะคะทานอาหารเสร็จแล้วนะคะลงดูกัน
ครับ
ซูซ่าซูซ่ามากเลย
กระทะแรงไฟแรงมาก
เราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่ นะคะเน้นกินนะคะ
อันนี้ตะแกรงเขาเอาไว้ให้ให้พักหมูด้วยนะ
พักหมูที่สุกแล้วเออ
เออ จะได้ไม่ร้อนนะ
แต่ก็ร้อนอยู่ดีแหละ
เออมันก็ร้อนอยู่ดี
อังอังเนาะอังอังอัง
เฮ้ย โดเรมอนก็มา
โดเรมอนก็มาค่ะอันนี้เราปิ้งอะไรไปแล้วคะป๊า
อ่าใช่ใช่หมูโคชู
โคจูจังไหม น่าจะใช่นะแล้วก็หมู
กับหมูสามชั้น
สามชั้นธรรมดาเนาะ
ใช่ ตอนนี้น่าจะเป็นโคชูทั้งคู่แล้ว
ฮะ
<laughs> ซอสมัน
มัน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 ปนกันแล้วใช่ไหม
ปนกัน เออ
ไฟเนี่ยดีนะปรับได้ด้วยนะ แรงมากแรงน้อย ค่อยๆย่างไปแหละดีแล้วดูดิตั้งใจย่างมากเลยเห็นปะ ไก่ต่อไก่สุกช้าอู้ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลยเฮ้ย อู้โว้เดี๋ยวนะเขาลืมหั่นมาเนี่ย แกจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
ก็เขา เขามีกรรไกรให้ไง
แกจะใหญ่ไปไหนเนี่ยอาคาไปเลยค่ะทั้งชิ้นเลยค่ะ
โอ้โห
ยังไงคะ ชูชีชูชีค่ะอันนี้อันนี้
อันนี้หนังหมู
อันนี้หนังหมูถามเขาว่าจะเหนียวไหมเขาบอกต้มมาแล้วค่ะลูกค้า ได้อยู่นะ
อ่ะก็ลองเลย
ลองค่ะลองค่ะ ปกติเราไม่ค่อยชอบกินอาหารเกาหลีสักเท่าไหร่
มันไม่ใช่ทาง
มันไม่ใช่ทาง แต่วันนี้ก็ด้วยความที่เห็นแก่ของถูกนิดหน่อย
มันไม่จำกัดเวลาด้วยแหละ
ใช่ มันไม่จำกัดเวลา
ก็เลยมาลองซะหน่อย
ดูสิ
ไหนลองน้ำจิ้มสิลองน้ำจิ้มสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน corn cheese เขาเรียกถูกไหมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้มัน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 ไม่เยิ้มแล้วล่ะเพราะเรามัวแต่ไปตัก ก็ยืดอยู่ยืดอยู่ยืดอยู่ อืม ชีสลุ่มเลยอ่ะ
อ๋อใช่สิเต็มเต็มหน้าเลยนะ
อืม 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 ช้อนน้ำซุปหน่อยช้อนน้ำซุปหน่อย อันนี้เราตักมาซุปสาหร่าย คล่องคอ
มันหอมสาหร่ายนะ
ใช่ มากด้วยแล้วสาหร่ายให้เยอะด้วย มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้ำจิ้มกันที่เราตักมาอันนี้เป็น
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดค่ะ เป็นไงคะ
อืม เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมะนาวเลยอ่ะ
เปรี้ยวนำ เนอะหนูว่ามันเปรี้ยวนำอ่ะ
อืม อร่อย อันต่อไปอันนี้ เหมือนเป็นน้ำจิ้มโคชู
โคชูจังเออเขาเขียนว่าโคชูจัง
ใช่ใช่ อืม
เป็นไงคะคุณแหมคุณก็กินเร็วเหลือเกินนะคะคุณผู้ชายค่ะ
อืมอร่อยดีนะ เปรี้ยวๆเค็ม
เปรี้ยวๆเค็มๆ
ๆใช่ใช่ ต้องลองกินกับหมูอ่ะ
ต้องลองจิ้มกับหมูนะหนูว่าอันนี้อันนี้วิเคราะห์เป็น
ใช่ใช่
น้ำจิ้มอย่างเดียวเพียวๆอันนี้เหมือนไม่รู้เรียกอะไรแต่เหมือนน้ำจิ้มสุกี้เนอะเออ
คล้ายๆสุกี้คล้ายๆสุกี้แต่อาจจะเป็นสุกี้เกาหลี
เอออาจจะเป็นอารมณ์สุกี้เกาหลี
อืม
เป็นไงคะ
มันดูถั่วถั่ว
ถั่วถั่ว
เออมันเหมือนมันเป็นถั่วถั่วนะเหมือนเต้าเจี้ยวเปล่าวะ
ถั่วถั่วงางาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเออ
อ่าอ่า เอ๊ะหรือว่าลิ้นกูไม่ดีแล้ว
ลิ้นพังไปแล้วค่ะ
อันนี้
อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรแต่มันเหมือน มันมันเหมือนมันกระเทียมไหมเออ
อันนี้เหมือน กระเทียมกระเทียมกระเทียม
กระเทียมลืมไหม
อืม
กลิ่นกระเทียมลืมไหม
กระเทียมกระเทียมเต็มนะ
เนาะ
ลองกับหมูดีกว่า
ลองกับหมูลองกับหมู
จะลองอันไหนดีเนาะ เกาหลีก็ต้อง ซอสเกาหลี
ใช่เหรอคะ แล้วกินหมูอะไรไปเข้าไปเมื่อกี้
อืม หมูโคชูและจิ้มโคชูด้วย
เอาเหรอเอาเหรอ อ่ะ
โอ้ very good
จี๊ดจ๊าดเข้าไปเลย
อืม หมูไม่เหนียวนะ
เหรอ
นุ่มนะ
เออ
อันนี้เป็นสามชั้น
แหมขอลองบ้างสิ
อ้าวสลับสิมา
กินก็ต้อง กินกับผักค่ะ ดูค่ะ นะคะ มืออาจจะไม่ใช่ผู้หญิงนิดนึงนะคะ ไม่แคร์ค่ะ
มือหนึ่งในการห่อผัก
มือหนึ่งค่ะมือหนึ่งค่ะมือหนึ่ง จิ้มโคจูได้ไหม
อืม
แซ่บ จริงๆแหมก็พูดดีเกินกูเนี่ย
ดูน่ากินนะครับ
น่ากินนะคะ
เรียบร้อย
อืมอืม
นั่นปากหรืออุโมงค์ผาเมือง
อืมอืม อืม หมูมันไม่เหนียวจริงๆปะอืม
ใช่ใช่ ทีเด็ด
อืม
ตอนแรกนึกว่าหมูมันจะเหนียวนะเพราะว่ามันมาเป็นสามชั้นแผ่นใหญ่
ใช่ หมูไม่เหนียวเลย
เออแต่เอาจริงไม่เหนียว
น้ำจิ้มมันก็อร่อย
เดี๋ยวต้องลองกับตัวอื่นบ้าง
อืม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 อันนี้ให้ดูหนังหมู เมื่อกี้ที่เราถามเขาว่าแบบ เหนียวไหมเพราะเรากลัวเหนียวมาก ชิม เหมือนเขาบอกเขาต้มมาแล้วนะขอจิ้มอันนี้หน่อย
ต้องมาก่อน
เออต้มมาก่อนแล้ว เอาจริงๆนะ ไม่เหนียว
ไม่เหนียวเนาะ
มีความกรุบเบาๆแล้วเหมือน
อืม
อารมณ์เหมือนต้มซีอิ๊วหรือต้มอะไรมา ไม่ใช่ต้มน้ำเปล่า
อ๋อมีการผ่านการปรุงรส
อ่ะต้มต้ม
ต้มต้มเลย
ต้ม ต้มต้มต้ม ต้ม ที่ผ่านการปรุงรสมาแล้ว เฮ้ยอร่อยอร่อย
อืม
ไม่เคยกินแบบนี้ ไม่เคยกินแบบนี้เลย วางไปเลยค่ะ ชูชาชูชา อ่า อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปคิดเงินกัน ก็ เอาบิลนี้ ไปคิดเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย เห็นไหม สองคนเรา คนละ
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท net net ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา เดี๋ยวเราไปคิดเงินกัน เมื่อกี้ก็คิดเงินแล้ว เขาก็บอกว่า สแกนเพิ่มเพื่อน สะสมเนาะเหมือนอารมณ์เหมือนสะสมแต้มอ่ะเออ
มันเป็นสะสมคะแนนสะสมคะแนน
ครบ สิบครั้ง
สิบครั้งกินฟรีหนึ่งครั้งหนึ่งคน
กินฟรีหนึ่ง กินฟรีหนึ่งคน นี่ไง ครบสิบแต้ม ทานฟรีหนึ่งคน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ใครเป็นแฟนๆของ ปิ้งย่างเกาหลีเนาะก็มากินได้ที่
ปิ้งย่างเกาหลีปิ้งย่างเกาหลี
เดอะไนน์
เดอะไนน์ติวานนท์
ติวานนท์อ่า ร้าน เดอะ จำชื่อไม่เคยได้
เอ๊ะ อันยองเดอะอันยอง
เดอะอันยอง เดอะอันยองบาร์บีคิว
เดอะอันยองบาร์บีคิว อันยองบาร์บีคิว
เดอะอันยองบาร์บีคิว ก็รายละเอียดร้านอยู่ที่คอมเมนต์ด้านล่างไปดูกันได้เลยนะ ร้านนี้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลานะจ๊ะ
ไม่ไม่จำกัดเวลาคือต้องสองคนขึ้นไป
ใช่ใช่ไม่จำกัดเวลา ถ้าเกิดหนึ่งคน เก้าสิบนาทีสองคนคือสองคนขึ้นไปก็ไม่จำกัดเวลานั่งกินกันไปได้ยาวๆเอาให้หน้ามันกันไปเลย
เก้าสิบนาที อืม ยาว
เหมือนเราวันนี้ที่หน้ามันแล้วตอนนี้นะ
ๆถูก
อ่ะวันนี้ไปแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามเราสองคนในช่องทางอื่นๆด้วย วันนี้ไปจริงๆแล้ว ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย ด้วยความที่ไม่จำกัดเวลา เขาก็มีเก้าอี้ นั่งรอหน้าร้านให้ด้วยนะ ในกรณีที่ลูกค้าเยอะ ซึ่ง การเอาเก้าอี้มาวางไว้แบบนี้การันตีเลยว่า
เยอะแน่นอน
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 <laughs> เยอะแน่นอนนะ อ่าใครจะมาก็ตามมาเลยจ้า